ฮัลโหลสวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็อยู่กับพี่ KingONE9 กันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Plants vs Zombies ภาค 2 กันอีกเช่นเดิมนะจ๊ะวันนี้ก็จะมาเล่นด่านโจรสลัดวันที่6ถึง10 กันนะครับผมก็เราจะเล่นกันค่อยๆไปวันละ 5 ด่านนะ ก็ไปกันเลยดีกว่าครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูกฎนะว่ากฎเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็กลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะหรือไม่ก็ ผมก็จะพูดให้ฟังเลยแล้วกันนะผมก็คือ กฎในการเล่น 1. ใช้พืชได้แค่ 3 ตัวคือ 1. Sunflower 2. Pea Shooter 3. Potato Mine 2. ห้ามใช้ ulti พืช Plant Food 3. ห้ามใช้พลังวิเศษขวาล่างที่ใช้เงิน 4. ด่านไหนมันไม่ให้เราเลือกตัวละครเราจะใช้ตัวละครที่มันให้ มาเล่นผ่านไปก่อนแล้วค่อยกลับมาทำ challenge ต่อเข้าใจแล้วไปดู 3 ตัวนะครับผมที่เราจะใช้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวของทานตะวันนะแล้วก็ Pea Shooter แล้วก็เจ้าตัว Potato Time นะครับผมใช่ไหมคะใช่แหละนะ ก็คือเจ้าทานตะวันร่างแรกแล้วก็เจ้าไอตัวเขียวครับ นั่นแหละครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูแล้วกันนะขี้เกียจเปิดภาพนะครับผมไปสู้กันในวันที่ 6 กันเลยดีกว่าครับนี่วันที่ 6 มีอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเจออะไร โอเคเอาแค่นี่ครับผมทานตะวันแล้วก็ Pea Shooter แล้วก็เจ้าตัวของ3ตัวบนนั่นแหละครับผมใช้แค่3ตัวในการ จบเกมนะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้กันหรือเปล่านะครับผมซึ่ง3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้ก็คือ สามภาษาแดนหน้าของเรานั่นเองนะจ๊ะก็วางไปตามแผนนะครับแผนของเราก็คือสแปมทานตะวันให้ถึง8ตัวเร็วที่สุดนะครับผมเพราะว่าเราจะได้มีตังวางเจ้าตัวของ Pea Shooter นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ตัวของซอมบี้ตัวแรกเนี่ยเราก็จะวางเจ้าตัวของ Potato เนี่ยเพื่อที่จะระเบิดดีกว่านะเรียกง่ายๆเจ้าตัวระเบิดนะวางดักเพื่อที่เราจะเอาเวลาไปหาเงินก่อนนะครับซึ่งมันเนี่ยก็แบบไม่ขนามือมหาเทพอย่างเราอยู่แล้วนะแล้วก็ใครที่ยังไม่รู้นะว่ากฎของเราคือห้ามใช้ Plant Food ด้วยนะจ๊ะซึ่งก็จะเพิ่มความยากไปอีกนิดนึงนะแต่แบบ มันไม่ขนามือเราอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะรีบสแปมเจ้าตัวของ Pea Shooter ไปให้มากที่สุดนะผมเพื่อที่จะฆ่าซอมบี้ได้ง่ายๆนั่นเองนะเพราะว่า Pea Shooter เนี่ยมันไม่เคยจะมี damage อะไรสักเท่าไหร่นะจ๊ะซึ่งจะผ่านเนี่ยก็ยากมากเลยนะครับผมแต่ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นด่านง่ายๆอยู่นะสำหรับด่านโจรสลัดด่านที่6ถึง10นะจ๊ะ ก็ด่านที่6นี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรยากเท่าไหร่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเริ่มยากแล้วผมมีไอ้กลวยมา3ตัวนะครับผมโอ้โหอยู่แถวเดียวกันด้วยต้องรีบสแปมเจ้าตัว Pea Shooter ไปเยอะอุ้ยระเบิดวางทำไมครับเนี่ย งงเหมือนกันนะวางไปวางไป แล้วก็ โอเค แล้วก็มาที่ห้องนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็แค่ตีซอมบี้ตีซอมบี้ตีซอมบี้โอ้โหเว้ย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 ไอหัวถังไอหัวถังมึงจะโหดเกินไปแล้วนี่โดนเข้าแล้วหัวเนี่ยอุ้ยเยอะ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 เกินเยอะเกินน้องเอ้ยเอ้ยเยอะไป แต่มันก็ไม่ขนาดมือมหาเทพอย่างเราอยู่แล้วน้องชาย เรานี่มันเทพจริงๆเลยนะไม่มีใครสู้มหาเทพอย่างเราได้อยู่แล้ว โอ้ยทำไมเราโหดเทพขนาดนี้ครับเนี่ย คือมันไม่ขนามือเรานะไอหัวถังกับไอหัวกล้วยเนี่ย มันไม่ขนามือพี่หรอกครับน้องระเบิดบูมไปดิโอ้โห คมคม สำหรับใครสงสัยนะว่าผมวางทานตะวันทำไมแล้วก็แค่เอาไว้ให้ซอมบี้กินเพื่อถ่วงเวลาเฉยๆนะอุ้ยได้ตัวอะไรอะ ไอพื้นหนามนะไอพื้นหนาม เหมือนโหดแต่ก็ไม่ จริงๆมันก็มีประโยชน์นะมีประโยชน์กว่าเจ้าตัวของ Pea Shooter เยอะเลยนะถ้าผมใช้แค่ตัวของหนามจบเกมนี่คนคิดว่าผมจะชนะได้ไหม ฮะ ตัวแค่ใช้แค่ตัวหนามจบเกมเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่า โอ้ยอาชีเวนเด้งอะไรข้างหน้าครับเนี่ย เอาเป็นว่า รอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะนี่มาแล้ว โอเคไปด่านที่7กันเลยดีกว่าครับน้องชาย มาในด่านที่7มีซอมบี้หัวถังนะมันเขียนถังนะมันไม่ได้หัวถังนะจ๊ะก็สำหรับเจ้าซอมบี้หัวถังวิธีแก้ทางนะมันก็คือต้องเอาตัวของ ตัวใหม่ที่มันเพิ่งให้มาเมื่อกี้นะครับหรือว่าเจ้าตัวของพื้นหนามไปแก้นะแล้วมันก็จะระเบิดทันทีนะสำหรับเจ้า ถังของมันนะครับผมซึ่งพอเราไม่มีเนี่ยมันก็จะ เล่นยากหน่อยนะจ๊ะแต่ก็มันก็ไม่ขนามือมหาเทพอย่างเราอยู่แล้วก็สแปมเจ้าตัวของทานตะวันไปให้ถึง8ตัวให้เร็วที่สุดเลยนะครับช่วงแรกๆก็ ทำประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็กดนะผมสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะผมก็กฎข้อแรกของเรานะครับนั่นก็คือใช้ได้แค่3ตัวข้างบนนั้นนะครับผมแล้วก็นั่นก็คือทานตะวัน Pea Shooter แล้วก็เจ้าตัวของ Potato Time นะแล้วก็ห้ามใช้เจ้าตัวของ Plant Food นะครับหรือว่าซ้ายล่างนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ไอแผ่นเขียวๆนะครับหรือไอใบนั่นแหละคือห้ามใช้นะครับผมแล้วก็ไอฝั่งขวาล่างครับที่มันเป็นพลังพิเศษที่ต้องใช้ตังค์ซื้อ คือก็ห้ามใช้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็กฎข้อสุดท้ายเนี่ย ก็คือด่านไหนนะครับที่เราใช้3ตัวนี้ผ่านไม่ได้เนี่ยเราก็จะอนุโลมเพื่อที่จะให้มันผ่านไปด่านต่อไปได้นะครับอย่างเช่นด่านสายพานเนี่ยมันบังคับตัวให้เราเล่นใช่ไหมเราก็เล่นให้มันผ่านไปเฉยๆนะครับ ซึ่งด่านสายพานเนี่ยก็ จริงๆมันก็ง่ายนะผมถ้าใช้ด่านในนั้นนะประมาณนั้นละกันนะจ๊ะระเบิดไปบูมโอ้โหชิวๆเลยครับน้อง โอ้โห หลังจากนี้ก็แค่สแปมเจ้าตัวของ Pea Shooter ไปแบบชิวๆก็พอแล้วนะจ๊ะ พอเราสแปมเจ้าตัวของ Pea Shooter อุ้ยอุ้ยไอ้ถังมาไอ้ถังมาไอ้ถังนี่สแปม Pea Shooter ไปดิ ระเบิดระเบิดน้องระเบิดรีบตื่นดิน้องน้องตื่นดิน้องระเบิดเอ้ย เอ้ยระเบิดเอ้ยตื่นดิตื่น ตื่นตื่นสวยน้องโอ้โห ไปเลยไปเลยโอ้โหไอตัวนี้ก็มีระเบิดอยู่นะไม่ต้องกลัวนะครับผม ไปครับบึ้มโอ้ยบึ้มพ่อ คำหยาบนะผมไม่ต้องพูดไม่พูดดีกว่า ไอ้ทางมาอีกแล้วเว้ย อย่าให้มีหนามนะอย่าให้มีหนามนะไม่งั้นมันระเบิดตั้งแต่ปะมันตั้งแต่มาแล้วนะจ๊ะไม่ขนามือพี่เลยฮือ มาฮือไม่ขนามือพี่เลยไอ้น้อง หวานหวานหวานบรูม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 สิกสิกสิกมันบูม โอ้ยเยอะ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 เริ่มเยอะละเริ่มเยอะละเอ้ย เริ่มเยอะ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 เอ้ยเอ้ยไอ้ถังรีบแตกดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่างอะไรอ่ะพิวเตอร์ยิงมันน้องยิงมันยิงมันยิงมันดียิงมันดีน้องยิงมันดียิงมันโอ้โหท้อ เราเสียสองทางแล้วครับโอ้เศร้าโอ้ หมดหวังนั่งน้ำตาลิน เข้าเป้า อีกทีโอ้เสียสามทางด้วยอะไรเนี่ย ว้า ท่อโอ้โหด่านเจ็ดมันก็เริ่มเห็นแล้วนะว่ามันจะยากแค่ไหนนะจ๊ะอุ๊ยอะไรอะแผนที่อะไรครับน้องๆแผนที่อะไรอะ มันไหวหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยแผนที่อะไรอะ เอ้ย achievement จะเด้งอะไรนักหนาเนี่ยเอ้ยไม่ไหวแล้วนะจะข้างแล้วเอ้ยแผนที่สมบัติด้วยอะไรมันบอกอะไรทาโก้ไม่ใช่ อะไรครับเนี่ยช่างมันแล้วกันนะจ๊ะไปดูในวันที่8กันดีกว่านะครับผม อุ้ยวันที่8มาน้องว่าไงบลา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 ว่าไงเดฟโอ้โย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 มันพูดอะไรกันช่างมันแล้วกันนะครับผมวันที่8นี้มียังไงบ้างอุ้ยมีพี่เบิ้มด้วยมีพี่เบิ้มด้วยโอ้โหแล้วเป็นด่านที่เลือกตัวมาให้โอ้เป็นด่านสะพานนะครับผมก็จะข้ามไปแล้วกันนะ
ว่าในเจ้าน้องเจ้าไม่ครับพี่ไอ้น้องเราเจ้าไอ้จ้าคือว่าเราทำความทำ easy มากเลยนะจ๊ะแล้วจะต้องเบิร์นก็สามารถทำได้นะครับผมซึ่งเราต้องเช็คข้อสี่มาช่วยนั่นเองนะจ๊ะข้อสี่ก็คืออะไรนะไม่ได้เราจะสามารถได้ก่อนนะจ๊ะว่าทำใจไม่ได้นะจ๊ะเราไม่เราไม่ได้สอบได้นะจ๊ะโอเครู้โคตรโกงน้องโคตรโกงโคตรโกงไม่ขนาดมือพี่เลย โอ้ยบอกว่าถ้าเล่น basic มันง่ายเกินไปน้องยายมันขนาดมือพี่เลยเอ้ยมันจริงมันไปน้องขอยาวเลยครับได้ครับพูดไปยาน้องไปยาไปไม่ได้ยาพูดเหงาไม่ทำยาชิวนะชิวชิวโตโต ไปบูมบูมบูม นั่งงก็ไม่ได้แพ้กันจ้าไม่อะไรแล้วนะ ไหนไม่ทำแล้วครับก็ท่อหมดตัวแล้วใช่ยะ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 
โอเคก็ผ่านสักทีนะสำหรับด่านที่8นั่นเองนะจ๊ะ ก็จริงๆก็น่าจะข้ามนะผมแต่เร่ง speed ให้ดูแล้วกันนะจ๊ะก็ดูกันแป๊บหนึ่งนะอดทนกันนิดนึงนะก็ผมรู้นะว่าทุกคนเนี่ยสมาธิสั้นนะผมก็สมาธิสั้นเหมือนกันนะจ๊ะ มาดูกันในวันที่9กันดีกว่าครับน้องชาย น้องชาย ไปครับผมวันที่9นะ โอ้ย ลูกปวดหลังโอ้ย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  โอเค เราก็จะใช้3ภาษาแดนหน้าเหมือนเดิมนะจ๊ะแต่ก็ชิวๆนะผมก็ใช้แผนเดิมของเราไปนะแต่เราจะเปลี่ยนแผนโอเค เราจะเปลี่ยนแผนมาเป็นการวางทานตะวันในช่องที่3นะครับผมแล้วก็สแปมทุกแถวนะจ๊ะเพื่อที่เราจะมีพื้นที่ข้างหลังเพื่อที่จะวาง Pea Shooter ของเรานั่นเอง แล้วก็ด่านที่9นี้นะผมก็ไม่มีซอมบี้ตัวอะไรมาใหม่เลยนะแต่ก็เป็นด่านสะพาน2อันนะจ๊ะแล้วก็อีก3อันเนี่ยก็เป็นพื้นน้ำนะครับผมมันไม่ใช่พื้นนะมันเป็น แบบเขาเรียกอะไรอะ ที่โล่งๆเลยครับผม คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็หลังจากที่เราวางทานตะวันครบ8ตัวเราก็รีบสแปมเจ้าตัวของ Pea Shooter เลยนะจ๊ะก็เราก็สแปมแค่ตัวของ Pea Shooter พอนะครับผมพอเราสแปมเนี่ยอุ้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 ยไอซอมบี้โจรสลัดมึงจะโหดเกินไปแล้ว โหดเกินไปเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมอยากมีคอมสักเครื่องเลยครับแบบมีผู้ใหญ่ใจดีสักหน่อยไหมผมอยากมีคอมนะ คอมก็ไม่มีนะครับผมตอนนี้เน็ตก็กากโอ้หมดตัวหมดไฟอยากมีสปอนเซอร์โอ้ เอาโอเคช่างมันแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะหาวิธีหาคอมมาให้ได้นะผมเพื่อที่เราจะมีคอนเทนต์ที่หลากหลายมากขึ้นนะผมจะไม่ใช่มีแค่เกมของมือถือเท่านั้นนะจ๊ะก็จริงๆผมอยากเล่น Minecraft นะครับผมแต่คือ Minecraft มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะคือผมพอผมกดอัดคลิปเนี่ยคือแบบ Minecraft ค้างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมหาเวลาไปให้ดูนะจ๊ะคือแบบมันค้างเลยนะผมถ้าผมไม่กดอัดอ่ะมันก็ไม่เป็นไรนะพอผมกดอัดคลิปปุ๊บมันค้างนะไม่รู้เป็นที่โทรศัพท์หรือเป็นที่ Minecraft นะครับก็ผมอัปเดต Minecraft เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะคือผมก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงค้างนะก็ใครรู้ก็บอกกันได้นะครับผม อ่ะมาดูกันในเกมกันเราดีกว่านะเราลอกเรื่องกันไปซะแบบ ดาวอังคารอื่นเลยครับผมอยู่อีก multiverse หนึ่งครับโอ้สำหรับด่าน9นี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะก็แค่ใช้แผนเราสแปมเจ้าตัวของ Pea Shooter รัวๆหลังจากที่เราปลูกทานตะวันครบ8ตัวนะจ๊ะพอเราสแปมเจ้าตัวของ Pea Shooter รัวๆเราก็จะสามารถผ่านด่านนี้มาแบบ easy easy ครับน้องชายแล้วพอผ่านมาได้ก็ตัวของสปริงมาแต่ ไม่ใช่น้องมี่มันไม่ใช่เกม One Punch Man ครับน้องชายเจ้าตัวของสปริงมานั่นเองนะจ๊ะก็เอามาแก้คือมันไม่ได้เอามาแก้ทางตัวอะไรแต่มันเอามาเล่นช่วงต้นได้ง่ายขึ้นนะครับก็ มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะจ๊ะก็ สำหรับใครที่อยากจะส่ง challenge เพิ่มก็บอกกันมาได้นะจ๊ะก็สำหรับ challenge ตอนนี้ก็ชิลๆอยู่นะครับผมวางแค่3ตัวนี้ไปก็พอนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ยังใช้3ประสานแดนหน้าของเราอยู่นั่นเองนะครับ สำหรับสามประสานแดนหน้าของเราก็ยังเป็นตัวมหาเทพอยู่วันยังค่ำก็ไม่มีใครสามารถล้มสามประสานแดนหน้าของเราได้อยู่แล้วนะจ๊ะคือแบบเรายังไม่แพ้สักครั้งเลยนะหรือเปล่าเอ้ยเราคือแบบเราจะจบเกมในการแบบไม่แพ้เลยสักครั้งได้หรือเปล่าครับโอ้โหเฮ้ยหรือว่าเราจะเพิ่มกฎข้อต่อไปข้อที่5คือห้ามแพ้แพ้ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยดีป่ะครับน้องชาย เฮ้ย จัดว่าดีจัดว่าโหดจัดว่าดีจัดว่าแจม เดี๋ยวผมให้ทุกคนช่วยเขียนคิดแล้วกันนะว่าคอนเทนต์นี้ดีไหมนะนั่นก็คือห้ามแพ้เลยนะถ้าแพ้ก็คือต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่1แล้วต้องไปเริ่มตั้งแต่ด่านทะเลทรายนั่นเองนะครับผมอยากสำหรับใครที่อยากเห็นก็หวังให้พี่แพ้นะจ๊ะ หวังว่าอย่างนั้นนะก็เดี๋ยวคิดก่อนนะว่าคอนเทนต์นี้จะดีไหมนะไม่งั้นเราแบบได้เริ่มใหม่โอ้ คิดเยอะอะน้องโอ้โหคือแบบผมขี้เกียจเล่นเหมือนกันนะคือมันก็ไม่มีใครอยากเล่นใหม่ทุกๆแบบ10นาทีหรอกถูกไหมครับ แล้วก็สำหรับด่านที่10อ่ะเมื่อกี้ผ่านด่าน9แล้วเหรอ ไม่รู้ถ้าผมจำไม่ได้นะคุยเพลินไปนิดนึงนะครับผม โอเคสำหรับด่านที่10นี้ก็ ไม่มีอะไรเลยนะผมก็แค่ใช้แผนเดิมนะผมสแปมเจ้าตัวของทานตะวันแล้วก็สแปมเจ้าตัวของ Pea Shooter นะครับผมก็ผมคิดอยู่นะว่าผมหาหัวข้อมาคุยกันระหว่างที่เล่น Pea Shoot เจ้าตัวของ Plants vs Zombie ดีไหมครับสำหรับใครที่มีไอเดียมาก็เสนอกันมาได้ผมเล่นเกมไปหาเรื่องคุยกันไปนะครับผมเพราะว่าเล่นเกมอย่างเดียวมันก็ไม่มีอะไรทำละถูกไหมครับ คือแบบมันก็เล่นๆมันซ้ำไปนะก็เราต้องหาแบบ อยากแปลกต้องแตกต่างอยากจะแตกก็ต้องชักเฮ้ยอะไรอ่ะ ฮะเฮ้ยแปลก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 ไปครับน้อง อ่ะ สำหรับ part นี้เราก็จะเล่นถึงแค่ด่าน10นี้นะครับผมเราก็จะเล่น part ละ5ด่านนั่นเองนะจ๊ะจนกว่าจะจบก็อุ้ยน่าจะปีหน้านะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันก็จะสิ้นเดือนแล้วนะจ๊ะหรือไม่คลิปนี้ลงไปก็อาจจะลงช่วงปีใหม่นะครับผมก็จะลงทุกๆวันอังคารนะสำหรับ Plants vs Zombie นะผมแต่ part ที่แล้วก็ลงวันจันทร์ไปนะก็สำหรับ part นี้ก็เจอกันวันอังคารนะจ๊ะ โอเคผ่านแล้วครับผมสำหรับด่านที่ 10 นะจ๊ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ผมก็ขอตัว ฝากกันไว้นิดหนึ่งนะจ๊ะว่าสำหรับใครที่แบบ อะไรจะพูดอะไรครับเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมก็สำหรับ KingONE9 ใน part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะขอ ให้โชคดีราตรีสวัสดิ์สวีดัสสวัสดี พูดมั่วมากเลยนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกันอังคารหน้าครับน้องยา